สวัสดีครับผมบอยรถสวยมือสองครับอีกหนึ่งรถเด่นแนะนำนะครับวันนี้เป็นกระบะตัวเล็กนะครับเบนซินเครื่อง 1.5 นะครับกับ SUZUKI CARRY 1.5L รถเด่นนะครับ ปี 2022 นะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับรายละเอียดตัวรถว่ามีความน่าสนใจแล้วก็จุดเด่นยังไงบ้างนะครับ รูปทรงน่ารักนะครับอันนี้เป็นตัวโฉมปัจจุบันของ Carry แล้วนะฮะ ด้านหน้านะครับมีขนาดใหญ่นะครับ โคมไฟหน้าใสตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะครับใครที่หารถเพื่อการพาณิชย์นะครับสามารถดัดแปลงตัวกระบะนะครับใช้งานได้ตามจุดประสงค์การใช้งานเลยนะครับคันนี้ขอแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดนะครับมิติตัวรถนะครับแล้วก็รายละเอียดรอบๆคันของตัวรถนะครับ ล้อแม็กขอบ 13 นิ้วนะครับเป็นกระทะล้อนะครับโทษทีนะครับ พร้อมยางตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับชัดซีสวยๆนะครับ กระบะเปิดได้ทุกมุมนะครับ ใครหารถเพื่อการใช้งานในการพาณิชย์นะครับคันนี้ขอตอบโจทย์เลยนะครับ รายละเอียดรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับด้านหลังนะฮะ สามารถดัดแปลงเป็นรถฟู้ดทรัคนะครับหรือว่าตามการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับตัวกระบะสวยๆเลยนะครับ สามารถเปิดพับได้หมดนะครับทุกด้านเลยนะฮะ ตัวสลักล็อกนะครับเดี๋ยวผมถอยให้ดูภาพรวมของตัวรถอีกนิดนึงนะฮะ โอเคครับอันนี้เป็นภาพรวมด้านข้างนะครับของ SUZUKI CARRY 1.5L นะครับเกียร์ธรรมดา รถเด่นปี 2022 นะครับไมล์อยู่ 30,000 กว่าโลนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูที่ด้านในกันนะฮะ ตัวรถสวยนะครับสภาพใหม่เลยนะฮะ แผงข้างประตูสวยนะครับไม่มีรอยนะครับ ตัวคอนโซลนะครับ ไม่มีรอยผ้าหลังคาสวยๆตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับตัวเบาะสวยเลยนะฮะ ใครหารถใช้งานคันนี้ขอแนะนำเลยนะฮะ เครื่องขนาด 1.5 ให้การตอบสนองที่ดีนะครับทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับเพียงพอต่อการใช้งานเลยนะฮะ ภายในตกแต่งโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาดูระบบการทำงานของตัวรถคันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราติดเครื่องด้วยกันดู นะฮะ ตัวรถมาอยู่ 31,000 กว่าโลนะฮะ ระบบแอร์แบบอนาล็อกนะครับแบบที่เราคุ้นเคยใช้ดีใช้ทนนะครับความเย็นเหลือเฟือเลยนะฮะ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ คอนโซลสวยๆนะครับ เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ นี่นะครับไมล์รถอยู่ 31,000 กว่าโลนะฮะหนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับรถเพื่อการพาณิชย์ราคาเบาๆนะครับได้เครื่องเบนซิน 1.5 นะฮะ แล้วก็สามารถดัดแปลงทางด้านกระบะเนี่ยตาม จุดประสงค์ที่เราต้องการใช้งานได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะครับสนใจเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวผม ให้ดูภาพรวมด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวสรุปรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ด้านหน้ารถอีกทีหนึ่งนะครับ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับเพื่อการพาณิชย์นะฮะ เดี๋ยวผมถอยให้ดูภาพรวมอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับผมนะครับอันนี้เป็นภาพรวมนะครับของ SUZUKI CARRY นะครับ 1.5L เกียร์ธรรมดานะครับ รถเด่นปี 2022 นะฮะเป็นรถเด่นน่าใช้นะครับใครหารถเพื่อการพาณิชย์ใช้ในธุรกิจนะครับหรือว่าใช้ตามจุดประสงค์เนี่ยคันนี้ขอแนะนำเลยนะครับสนใจเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเบอร์ 0897708854 ผมบอยรถสวยมือสองนะครับ เป็นรายละเอียดราคาเดี๋ยวผมลงให้ดูทางด้านใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับยังไงขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เราไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ